สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับคลื่นวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 88.50 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ตอนนี้อยู่กับผมดำรงครูอสกช วันนี้มีข่าวดีมาฝากครับ มีโครงการหนึ่งที่น่าสนใจมากและเป็นประโยชน์อย่างมากกับเกษตรกรและผู้สนใจด้านการเกษตรนั่นคือ โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทหรืออสกช เป็นโครงการที่เพิ่มเติมความรู้และต่อยอดความรู้ด้านการเกษตรให้กับผู้สนใจอาชีพเกษตร โดยจัดให้ความรู้ในรูปแบบการอบรมวิชาชีพต่างๆเช่นการเพาะเห็ด เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดโคนน้อยหรือจะเป็นการขยายพันธุ์พืชเช่นการตอนกิ่งทาบกิ่งเสียบยอดการปลูกผักอินทรีย์การทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพฮอร์โมนสารไล่แมลงหรือจะเป็นด้านสัตว์การเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูหลุมเลี้ยงกบและอื่นๆอีกมากมายตามความต้องการของกลุ่มผู้เรียนนะครับ เรียนครบ6วิชาชีพนอกจากจะได้ความรู้มากมายแล้วยังได้รับวุฒิการศึกษาปวช.เกษตรศาสตร์ ซึ่งรูปแบบการเรียนจะเป็นแบบการพบกลุ่มนะครับอบรมวิชาชีพในพื้นที่เลยนะครับพื้นที่กลุ่มของท่านหรือจะเป็นการศึกษาดูงานก็จะพาไปศึกษาดูงานตามความ ต้องการความสนใจของกลุ่ม ผู้เรียนเรียนฟรีมีวัสดุอบรมสนับสนุนให้มากมายรวมทั้ง ชุดเสื้อหมวกกระเป๋าเครื่องเขียนและระหว่างอบรมดูงานมีอาหารทุกอย่างฟรีฟรีฟรีครับเพียงแต่ท่านจัดกลุ่ม 20 คนขึ้นไปโดยมีเอกสารและคุณสมบัติดังนี้ นะครับเป็นคน เชื้อชาติไทยไม่จำกัดอายุโอ้นี่แน่นอนอยู่แล้วเชื้อชาติไทยนะครับอายุก็ไม่จำกัดนะจะเป็น ตั้งแต่เป็นหนุ่มสาวจนถึงอายุมากมีวุฒิการศึกษาม.3 หรือมศ.3 แต่ถ้ามีวุฒิสูงกว่านี้ ที่กำหนดนี้ขอให้ท่านไปติดต่อขอม.3 มาใหม่นะครับเพราะว่าเราต้องออกวุฒิปวช.ต้องใช้สมัครม.3 วุฒิม.3 นะครับและก็สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอื่นๆก็พวกใบเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุลเนาะ หรือจะติดต่อนะครับยังไม่กระจ่างแจ้งติดต่อเพิ่มเติมข้อมูลและแนวทางการจัดตั้งกลุ่มมาที่จดไว้เลยนะครับ 0894381773 ผมดำรงครูอสกช มาช่วยกันสร้างกลุ่มอบรมอาชีพเกษตรกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยกันครับ